คุณหมอคะทำไมน้ำหนักหนูเนี่ยลดลงนะคะ แต่เวลาดูแบบเครื่องชั่งที่เขาบอกมีไขมันนู่นนี่ไขมันไม่ลดลงเลยค่ะ แล้วแถมวัดสัดส่วนก็ไม่ลดลงด้วยค่ะ <laughs> โอเคนะครับ คือต้องบอกเลยฮะว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วถ้าไม่รู้เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าชีวิตนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดกาล คืองี้ครับเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ยบางทีที่เห็นลดไวๆเนี่ยนะลดแบบเร็วมากเลย กลับกลายเป็นมวลกล้ามเนื้อครับที่หายไป เพราะว่าเป็นการลดน้ำหนักแบบคุมแคลอรี่จ๋าเลย แล้วก็ทานอาหารแบบผิดส่วน คือการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยเราไม่ควรคุมแคลอรี่มากจนเกินไป เอาแบบกำลังพอดีพอดีไม่เครียด เพราะเครียดมากไปคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งระบบเผาผลาญก็พังเช่นกัน ดังนั้นผมแนะนำว่าให้กินโปรตีนวันหนึ่งอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงร้อย กรัมนะครับเป็นค่าเฉลี่ยเลยนะครับแล้วก็ไขมันดีกินจนอิ่ม ส่วนแป้งเนี่ยถ้าอยากลดน้ำหนักให้ดีนะน้อยกว่า ห้าสิบ กรัมต่อวันไปเลยนะครับแป้งและน้ำตาลน้ำตาลนี่งดเลยอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยตัวไขมันทำไมไม่ลดตามนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ ไอ เอฟ นะครับที่เกิน สิบสองทับสิบสอง ขึ้นไปแนะนำ สิบหกทับแปด แล้วกัน ร่างกายจะเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงาน แล้วก็เล่น weight training เสริมเข้าไปด้วยอีกนิดหนึ่งรับรองครับน้ำหนักของท่านเนี่ยจะลงด้วยหุ่นของท่านจะดีขึ้นด้วยเอวของท่านจะลดลงแล้วไขมันของท่านจะลดลงไวแบบสุดๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ